หลังจากที่มาดามเดียเนี่ย ไม่ผ่านการโหวตนะครับ จริงๆเขาต้องได้เสียงสองในสาม เพราะว่ามาดามเดียเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคไม่ถึงห้าปี ต้องได้รับเสียงสองในสามในการแบบยกเว้นข้อบังคับพรรค จากนั้นเนี่ยถึงจะไปแข่งเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามเดียเคยออกมาสัมภาษณ์แล้วว่าเออแบบการเมืองภายในหรืออะไรเงี้ยมันต้องหยุดแล้วนะ หลังจากเกลเสียงไม่ผ่านตกรอบ มาดามเดียออกมาสัมภาษณ์น้ำตาคลอ บอกว่าจะต้องทบทวนตัวเองละ แสงแห่งความหวังได้ดับสูญไปละ ทีนี้มาดามเดียเขาก็ต้องไปคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยต้องทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยเหมาะกับอุดมการณ์พรรคหรือไม่ ถ้าอุดมการณ์มันไม่ตรงกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ และอันที่สองนั่นก็คือว่าทางมาดามเดียเองอาจจะต้องไปพิจารณาตัวเองแล้วล่ะว่า พรรคเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไง แต่ว่า เธอไม่อยู่หรอก ไม่ต้องอ่านข่าวให้เสียเวลาฟังสัมภาษณ์ไม่ต้องฟังสัมภาษณ์หรอก เอาเป็นเธออ่ะ เธอออกตัวล้อฟรีขนาดเนี้ยเธอตุ๊บมงอ่ะเหมือนแบบ ตั้งใจมากแล้วตกรอบแรกอย่างเงี้ยมันจะได้เหรอ แล้วมาดามเดียเนี่ยถือว่าเป็นความหวังนะของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่น้อยกว่าคุณอภิสิทธิ์เลย เพราะว่าอะไรคุณอภิสิทธิ์เนี่ย กับมาดามเดียเนี่ย แลดูแล้วเนี่ย จะเป็นกำลังหลักในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทำให้พรรคมันดูดีขึ้น เราก็ต้องเข้าใจว่าหลังจากที่คุณจุรินทร์เนี่ย มา คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกราฟมันเป็นขาลง โดยหลักการแล้วเนี่ยมาดามเดียเคยพูดออกไว้ว่าเอ้ยมันก็ มีลงมีขึ้นพรรคเนี่ยมีคนเข้ามีคนออกมีคนออกมีคนเข้าเป็นเรื่องปกติซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนเลือกตั้งอ่ะมีคนย้ายออกเยอะมากไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ มีคนก็คอมเมนต์เนาะว่าเอ้ยเลือดไหลออกประชาธิปัตย์ไม่เหลืออะไรแล้วซึ่ง มาดามเดียก็มองโลกในแง่ดีผู้ช่วยพรรคนั่นแหละบอกว่า เฮ้ยมันไม่ได้มีแต่คนออกไปนะมันมีคนเข้ามาด้วยนะ เราก็ต้องจับตาดูเนาะว่าบุคคลสำคัญสำคัญของพรรคเนี่ยใครจะยังอยู่บ้างแต่ที่ไปแล้วแน่ๆเลยก็คือ เอ่อ เอ่อ พี่ตีนะแล้วก็คุณอภิสิทธิ์ไปแล้ว แล้วก็น่าจะต้องไปจับตาดู มาดามเดียไปแน่นอนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ไป ก็ต้องดูนะพี่เอเอยหรือใครเอย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าแนวโน้มจะอยู่ไหมแต่ว่าถ้ามาทรงเนี้ย พูดไม่ถูกอะ แต่คนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องจับตาดูอีกระลอกนึงหลังจากได้หัวหน้าพรรคเนาะ มติของที่ประชุมเอยหรืออะไรเอยเนี่ยมันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแหละทีเนี้ยจะย้ายไปอยู่กับรัฐบาลไหมจะไปจับขั้วกับรัฐบาลหรือเปล่า อันนี้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลจะเอาไหมเพราะว่าก็สุ่มเสี่ยง อืมเยอะ เพราะอะไรเก้าอี้ก็ไม่พอแล้วไหม จริงๆเนี่ยถ้านับเก้าอี้อ่ะ เพื่อไทยได้น้อยกว่าตอนเจรจากับก้าวไกลอีกนะ อืม แล้วตอนเนี้ยนึกออกไหม โควต้าสสในพรรคเองอ่ะก็ได้เก้าอี้รัฐมนตรีไม่ได้ทั่วหน้าด้วย แล้วถ้าจะต้องมาแบ่งกับประชาธิปัตย์อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึง ก็ต้องจับตาดูเนาะ ก็ต้องมาดู อาจจะติดแฮชแท็กนะ มาดามเดียลาออกกี่โมง <laughs> โอเคตามนี้ครับ